สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับเช้านี้วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมพาไปเที่ยววัดตะโกนะครับ พาไปชมความงดงามนะครับของเจดีย์ปราสาททิโกนะครับแล้วก็ชื่นชมกับวัดตะโกไปด้วยกันกับผมนะครับปูพระเครื่องนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับจะเป็นเวลาของพระเครื่องนะครับผมจะพักเรื่องเรือโยงนะครับจันทร์ถึงศุกร์เราจะติดตามเรือโยงไปด้วยกันนะครับคลิปนี้เปิดฉากมาเบื้องหน้านะครับเป็นเจดีย์ปราสาททิโกนะครับ อของวัดตะโกนะ พระเจดีย์นี้สวยงามนะแล้วก็ข้างในจะเป็นเช่นไรนะครับ มีความสวยสดงดงามเช่นไรอย่างไรนะครับ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างชั้นสองเป็นอย่างไรนะครับภายในวัดเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ไปกับผมครับปูพระเครื่องครับไป เข้าไปชมด้วยกันนะครับ ความงดงามนะครับเมื่อเข้ามาภายในนะครับ ออย่างแรกเลยนะครับที่ท่านจะ มากราบไหว้สักการะนะครับก็เป็นสรีระสังขารนะครับของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับที่ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับของเจดีย์นะครับปาสาทิโกตรงนี้นะครับเจดีย์สีทองนะครับพอเข้ามาเบื้องหน้านี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาทำการกราบสักการะนะครับแล้วเวลาถ่ายรูปก็นั่งถ่ายรูปนะครับ เขามีป้ายบอกไว้นะครับเพื่อที่ได้เป็นระเบียบด้วยนะครับแล้วก็ไม่เบียดกัน บางท่านสูงกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปยืนถ่ายกันนะ แล้วก็เป็นการแสดงความเคารพต่อหลวงพ่อด้วยนะครับก็ให้นั่งถ่ายรูปกันนะ วันนี้ผมจะเก็บบรรยากาศโดยรวมนะแล้วก็เรื่องราว เล่ากันแบบปูพระเครื่องในสไตล์ปูพระเครื่องนะครับถ้าเนื้อหาไม่ครบอย่างไรให้ทุกท่านลองมาสัมผัสด้วยตนเองนะครับเดินทางมากราบไหว้นะครับอยู่ที่อำเภอภาชีครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ตรงนี้นะครับพอ ผมสักการะ สรีระสังขารของหลวงพ่อแล้วนะครับ เดินมาเบื้องหลังครับ ก็จะเป็นนี่ครับรูปหล่อ สีขาวนะสวยงามเลยนะครับเป็นรูปหลวงพ่อยืนนะครับหลวงพ่อรวยยืนนะครับอยู่ตรงด้านหลังเอง เดินอยู่ในวิหารนี่แหละครับ อยู่ในพระเจดีย์นี่แหละครับอ่าเป็นสีขาวเลยนะครับหลวงพ่อยืนนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบนะครับที่นำไปทำเป็นพระบูชารูปยืนของหลวงพ่อด้วยนะครับสวยสดงดงามครับด้านหลังเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เป็นภาพวาดสวยๆเลยนะผมอยากให้มาเห็นกันผมอยากให้มามาสัมผัสนะครับตรงนี้ ผมปูพระเครื่องก็ขออนุญาต ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็เอาไว้เอาไว้อ่าเป็นที่ประทับใจของตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมส่วนต่างๆกันต่อนะและตรงด้านข้างนะครับของเจดีย์เนี่ยจะมีทางออกไปแบบนี้นะครับเพื่อจะขึ้นไปด้านบนนะชั้นสองนะครับก็ให้แต่งกายให้สุภาพกันด้วยนะครับผม ใส่กางเกงขายาวอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการเคารพสถานที่นะพอขึ้นมาถึงข้างบนชั้นสองนะครับนี่จะเห็นพระคู่หนึ่งนะครับที่อยู่ตรงด้านหน้านะครับออยู่ตรงกลางเลยนะของเจดีย์นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีทางให้เข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงไปกับผมแต่เดี๋ยวผมแพนบรรยากาศอรอบนอกให้ดูด้วยกันนะครับตอนที่ผมมาครั้งนั้นนะยังไม่มี รูปปั้น รูปหล่อของหลวงพ่อนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนี่นะครับยังไม่มีตอนนั้นที่ผมมายังไม่มีนะครับ ครั้งนี้ผมกลับมากราบสักการะหลวงพ่อมีรูปหล่อของหลวงพ่อแล้วนะครับแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะยังยังไม่ได้ว่าเสร็จ สมบูรณ์นะครับผมแต่ก็มองเห็นแล้วนะครับลองเดินทางมาสัมผัสดูนะครับ เข้าไปชมข้างในกันต่อดีกว่า ตรงนี้นะครับพอเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นนะครับ แล้วก็ มีพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระหยกนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเหมือนพระหยกสีเขียวๆนะครับตั้งอยู่ตรงกลางเลยนะประดิษฐานอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีที่คลุมนะครับด้านบนประดับด้วยไฟนะแล้วก็เป็น จิตรกรรม ลายไทยนะครับผมพอแสงมันสะท้อนลงมาอย่างนี้นะครับแล้วเห็นโดยรวมเนี่ย โอ้สวยงามครับดูศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ร่มเย็น ร่มรื่นเลยแหละอยากให้ทุกท่านเดินทางมากราบสักการะจริงๆนะครับปูพระเครื่องทำคลิปนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อนะครับแล้วก็อยากให้วัดตะโก ได้เลื่องลือออกไปนะให้ท่านได้เห็นหลายๆมุมนะครับท่านจะได้มีความรู้สึกอยากจะมานะครับนี่คือเจตนานะครับของปูพระเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับเป็นด้านหน้าขององค์พระพุทธรูปที่ผมบอกนะครับที่ประดิษฐานอยู่ตรงกลางนะนี่นะครับผมซูมเข้าไปให้ดูนะสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าสวยจริงๆอยากให้มากราบไหว้จริงๆดูศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับเพราะอยู่ตรงกลางด้วยโอ้วันนี้ผมผมเล่าเรื่องไปนะครับพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเนี่ยผมรู้สึกสนุกเลย ผมชอบเลยนะครับแบบนี้นะครับและตรงข้างๆเนี่ยก็จะเป็นซุ้มนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ พระสงฆ์นะที่เป็นเกจิอาจารย์ด้านนี้เป็นหลวงพ่อกันนะครับ วัดพญาตนะนี่นะครับเราจะเรียงเรียงกันเลยนะครับอันนี้เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ มีหลวงพ่อชื้นนะครับแล้วก็หลวงพ่อแจ่มนะครับ แล้วก็มีครูบา แล้วก็มีหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่ด้วยนะครับ นี่นะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ บนเจดีย์น่ะ ก็เดินได้ครับเดินรอบๆบนเจดีย์ผมก็แพนนะแต่มีลมด้วยนี่มีลมมีลมด้วยนะครับแต่วันนี้บอกหลวงพ่อแล้วนะขออนุญาตหลวงพ่อนะครับก่อนผมจะทำการถ่ายทำนะครับนี่เป็นอีกจุดที่ที่ถ่ายได้นะครับ อืมแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวข้างล่างเนี่ย จะเป็นเหมือนลานน้ำนะเป็นบ่อน้ำแล้วมีเจมีศาลาอยู่กลางน้ำด้วยนะครับมีรูปพญานาคคู่ยังไงเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวลงไปวันนี้เราเดินกันให้รอบวัดเลย ท่านผู้ชมจะได้เห็นหลายๆมุมนะ เราเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับแต่ก่อนจะลงไปดูนะครับผมขออนุญาตทำการกราบสักการะนะครับสรีระสังขารของหลวงพ่ออีกครั้งนะครับ บอกเจตนาของปูพระเครื่องนะครับแล้วก็ขอพรจากหลวงพ่อนะครับ ที่ผมมีความเคารพและศรัทธานะครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโกครับ จากนั้นนะครับมานี่ตรงนี้นะครับศาลาที่ผมบอกนะครับว่าอยู่กลางน้ำนะตรงนี้นะ ก็สวยงามเลยนะแล้วเป็นบ่อมรกตมี พญานาคเนี่ย คู่หนึ่งนะครับซ้ายขวานะ เข้าไปดูข้างในกันว่ากลางศาลากลางศาลาจะมีอะไรนะครับผมยังไม่ได้แผนกล้องไปให้เห็นนะเดี๋ยวค่อยๆไปกับผมนะตรงจุดนั้นนะครับก็จะเป็นที่เช่าวัตถุมงคลด้วยนะครับนั่นนะครับอยู่ตามตามริมริมขอบของกำแพงวัดนี่นะครับมีทั้งข้างในและข้างนอกเลยนะ เอาละครับผม ตรงนี้ตรงนี้เป็นรูปพระนะครับอ๋อเป็นเป็นสีนะครับอยู่กลางเลยอยู่ตรงกลางของศาลาเลยนะครับแล้วก็มีหลายสีด้วยเนี่ยนะครับเป็นเหมือนพระแก้วมรกตนะครับสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็มีองค์ใหญ่ที่เป็นสีเขียวนั่นนะครับ อยู่ตรงกลางของศาลากลางน้ำนี่แหละครับ สวยจริง สวยจริงครับด้านซ้ายมือนะวันนี้ไปเร็วหน่อยนะครับด้านซ้ายมือนะครับจากตรงศาลามาจะเห็นนี่ เป็นพระอุโบสถนะครับ เราเข้าไปดูในพระอุโบสถกันครับว่าภายในจะเป็นเช่นไรครับ พูดมานะครับผมนี่พอเข้ามาถึงข้างในนะ ในพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีประดิษฐานพระประธานอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น พรมแดงๆอ่ะ ตรงนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าท่านผู้ชมเวลามานะตรงนี้ที่เราเห็นแดงๆเนี่ยจะเป็นที่ของพระภิกษุนะครับเขาไว้ประกอบ พิธีนะครับเขาขึ้นไปนั่งข้างบนนะเราไหว้อยู่ข้างล่างนะก็จะเป็นพรมอีกชั้นหนึ่งนะครับเราไหว้ชั้นล่าง ข้างบนให้เป็นของพระภิกษุนะครับ ภายในนี่เป็นรูป รูปหล่อองค์พระประธาน สีทองสวยงามประดับด้วยลายจิตรกรรมฝาผนังที่นี่จิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากครับ โอ้โหผมอยากให้มาจริงๆสวยสวยจริงๆแล้วก็เวลาแสงไฟเนี่ยที่เขาประดับไว้สะท้อนลงมา งดงามเข้าไปใหญ่นะครับเรื่องราวของจิตรกรรมฝาผนังนะครับมีอะไรบ้าง ผมอยากให้ท่านมาสัมผัสครับ อยากให้ท่านมาเห็นและค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆมองนะครับ ไปกับผมครับ นี่ผมได้มาเท่านี้ก่อนนะ รายละเอียดให้ท่านมาสัมผัสเอง ภาพนี้ผมชอบครับ เป็นภาพหลวงพ่อรวยนะครับ ที่วาดอยู่ที่โบสถ์นะครับ ภายในพระอุโบสถสวยงาม เดินออกมาด้านนอกเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ ที่ผมเดินทาง มา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทั้งหมดนะครับ และยังมีอ่าเป็น ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณที่เพิ่งจะ มีนะครับ อยู่ทางด้านหลังของเจดีย์สีทองนะครับ ยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามชมต่อแล้วกันนะครับ คลิปนี้เอาเป็นตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ มีเรื่องราวของเครื่องรางวัตถุมงคล ของหลวงพ่อรวยด้วยนะครับ ไว้ติดตามกันนะครับ ในตอนหน้าแล้วกันนะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ให้ชมกันก่อนนะครับ ว่าเรื่องอาราคาด้วยนะ ราคาของวัตถุมงคลด้วยท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สั้นๆ เท่านี้ก่อนนะครับผม ขออำนาจบุญบารมีนะครับ ของหลวงพ่อรวยปกปักรักษาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ